นิสัยของเราเหมือนเดิมทุกชาติไหม เหมือนและไม่เหมือนค่ะ นิสัยเกิดขึ้นจากพลังงาน รัก โลภ โกรธ หลง จากกิเลสตัณหาของเรา เปรียบเสมือนเมล็ดกรรม ถ้าเราสามารถถอนเมล็ดกรรมตัวนั้นได้ นิสัยเราจะเปลี่ยน และนิสัยใหม่ก็จะถ่ายทอดไปในชาติภพต่อๆไปค่ะ แนนขอยกตัวอย่างจากเคสสะกดจิตระลึกชาติของแนน2เคสค่ะ เคสแรกเป็นคนปฏิบัติธรรม มีความเมตตาสูง แต่ในอดีตชาติเป็นคนที่มีจิตใจโหดเหี้ยม ทำร้ายคนจำนวนมาก แต่ในบั้นปลายชีวิตเขาได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง หันมาปฏิบัติธรรม นิสัยใหม่ก็ถ่ายทอดมาในชาติภพปัจจุบัน กลายเป็นคนที่มีความเมตตาสูงค่ะ แต่เขายังต้องชดใช้กรรมจากสิ่งที่เขาเคยทำจากอดีตชาติค่ะ เคสที่2 เขามีคุณพ่อเป็นคนที่ขี้โกรธในอดีตชาติ 3 ภพชาติ คุณพ่อก็มีนิสัยแบบนี้ คุณพ่อไม่เคยถอนเมล็ดกรรมตัวนี้ได้ นิสัยความโกรธก็ถ่ายทอดจากภพชาติสู่ภพชาติ จนกว่าคุณพ่อจะเรียนรู้ที่จะถอนเมล็ดกรรมตัวนั้นค่ะ